สวัสดีค่ะก้อยเองนะคะ เดี๋ยววันนี้มาพาทำเทคนิคนี้นะคะ ที่เป็นสีม่วงๆเนี่ยนะคะ ที่เป็นครีมที่มันจะย้อยๆลงมาตรงนี้นะคะอ่ะขั้นแรกเราจะตีวิปครีมก่อนนะ นี่คือวิปปิ้งครีมนะคะ มันจะเป็นครีมที่เหลวนะคะ เป็นเหลวๆแบบนี้เลยนะ ตีด้วย speed กลางนะคะ ตีแป๊บเดียวก็เหลวแล้ว คือห้ามตีเป็นยอดแข็งนะ เหมือนที่จะเอาไปปาดเค้กตรงนั้นไม่ใช่นะคะ เค้กก้อนนี้นะข้างในเป็นตัวเนื้อเค้กนะคะ เนื้อเค้กที่ดัดแปลงมาจากบราวนี่นะ ตัวครีมขาวๆนะคะ ที่ปาดเค้กก็คือเป็นวิปปิ้งครีมนะคะ และก็ในขณะเดียวกันข้างบนที่เป็นสีม่วงก็เป็นวิปปิ้งครีมเหมือนกันนะคะ โอเค เราราดลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใช้ที่ปาดเค้กนะคะ หรือ spatula แบบนี้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยค่ะ อ่ะ จะสังเกตนะก็จะเกลี่ยให้มันลงมาก่อนนะคะ เห็นไหม เกลี่ยมันลงมาแบบนี้ แล้วก็ค่อยหมุนนะคะ หมุนทีเดียว อันนี้เทคนิคนี้คือทำให้หน้ามันเรียบนะคะ คือตอนแรกคือเกลี่ยลงมาก่อนนะคะ ทีละข้างก่อนนะ เพื่อที่จะให้มันเป็น curve แบบนี้นะคะ จากนั้นก็หมุนให้มันเรียบนะคะ หมุนแบบนี้นะ อ่ะ ต่อไปก็ตกแต่งได้เลยนะคะ วันนี้เราก็ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ เค้กก้อนนี้เคยสอนไลฟ์สดไปแล้วนะคะ ตามดูที่หน้าเพจได้เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นก็ตัดได้เลยนะ คือก่อนจะตัดต้องเอาเค้กไปแช่ในตู้เย็นก่อนนะคะ ให้เย็นเซ็ตตัวสนิทถึงจะมานำมาตัดได้แบบนี้นะคะ ตัดลงไปชึบแบบนี้ด้วยมีดคมๆเลยนะ เค้กก้อนนี้คือ Red Velvet นะคะ คือดัดแปลงมาจาก Brownie Red นะ ให้กลายมาเป็นตัวเค้กแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะดูนะ คือย้อนกลับไปดูนะคะ เคยสอนไลฟ์สดไว้อย่างละเอียดเลยนะ แล้วก็มีคลิปด้วยนะคะ ตัวนี้คือดัดแปลงมาจากในตำราบราวนี่นะคะ เป็นตัวเค้กนะ เป็นตัวเนื้อบราวนี่ตัว red แบบนี้นะคะ อ่ะ คือตั้งต้นมันเป็นแบบนี้นะคะ บราวนี่ red อ่ะ แล้วทีนี้ก็ก็เอามาดัดแปลงให้กลายเป็นเนื้อเค้กนะคะ คือใส่ส่วนผสมของนมลงไปนะคะ แล้วก็มีขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเนาะ อยู่ในตำราบราวนี่หน้า หกสิบเอ็ด นะคะ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง เนาะ ใครที่มีตำรานะคะ ก็เปิดไปดูได้เลยนะ แล้วก็พร้อมกับดูคลิปนะคะ ที่เคยไลฟ์สดสอนไว้นะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจตำราบราวนี่นะคะ ก็พิมพ์สนใจข้างล่างได้เลยเนาะ หรือว่าทักหาแอดมินได้เลยนะคะ ยังได้โปรพิเศษอยู่ค่ะ